ยายชีเน่า นายเห็นแล้วยังว่ามันร้ายขนาดไหนอะ เข้าใจฉันแล้วใช่ไหมว่าทำไมเนี่ยฉันถึงรับมันเป็นแม่ไม่ได้ต้องหนีออกจากบ้านไปอะเฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน กล่องเสียงพังขึ้นมาไม่คุ้มนะใจเย็นก่อนนะ
เฮ้ย แล้วเนี่ยยังต้องอยู่บ้านด้วยกันทุกวันต้องไปทำงานด้วยกันทุกวันต้องอยู่ด้วยกันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะยังไงฉันก็ต้องจัดการมัน
กำจัดเลยเหรอ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย คงจะทำอะไรไม่ได้จริงๆมันก็ถูกอย่างที่เขาพูดว่าเขาเนี่ยสวยแซ่บ แล้วก็ทรงเสน่ห์ โอ๊ย อะไรเนี่ย
ถ้าเราชมมันขนาดนั้นเนี่ยก็ไปเป็นแฟนกับมันเลย
ไม่ใช่ก็คือที่จะบอกเนี่ยมันก็คือเหมือนเราเราพูดข้อเท็จจริงก่อนไงว่าเออเนี่ยพ่อเธอเนี่ย เขาหลงชีเน่เพราะว่าความสวย
งั้นมันก็ไม่ต้องสวย ฉันจะเอา น้ำกรดเปลือกทุเรียนรังแตนละกันเอาไปปาหน้ามัน
เดี๋ยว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 มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นสิหายใจลึกๆนี่
อะไร
เอางี้เอางี้เนี่ยทำมืออย่างงี้ทำมืออย่างงี้ เอามือขึ้นมา กำมือด้วยกำมือด้วยเร็ว ชนกันสามทีหนึ่งสองสามก็ อ่า
นี่นายทำอะไรของนาย
ทำด้วยสิทำด้วย เออทำเร็ว
อ่า อ่า
เออ เนี่ย เป็นวิธีแบบเรียกสติไงเธอต้องตั้งสติหน่อยอยากเป็นนางร้ายแบบในละครหลังข่าวเหรอความรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบ
ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นนางร้าย แต่ฉันอยู่ร่วมกับมันไม่ได้จริงๆ
สงบสติอารมณ์ก่อนค่อยๆคิดค่อยๆคิดนะเดี๋ยวมันก็มีวิธีมีทางแก้อะไรทุกอย่าง เราจะช่วยเธอเอง โอเคนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม ไม่เป็นไร
นี่ มั่วแล้ว
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง